สวัสดีครับวันนี้เชฟชาติจะพามาทำเมนูบล็อคโคลี่ผัดกะปิกุ้งแห้งหมูสับ อร่อยๆทานกันครับ วันนี้เชฟชาติก็ทำเป็นกับข้าวมื้อเย็นนะฮะทานคู่กับต้มยำไก่แซ่บๆเข้ากันมากๆเลยครับหากพร้อมแล้วก็ ไปลงมือทำกันเลยบล็อคโคลี่ตัดแต่งให้เป็นช่อพอดีคำ ประมาณ500 กรัมนะครับ แล้วก็มีมะเขือเทศลูกใหญ่หั่นชิ้น2ลูกนะฮะ แล้วก็จะเป็นหมูสับหรือว่าหมูบด200 กรัม แล้วก็จะเป็นกระเทียมกุ้งแห้งพริกขี้หนูแล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉียงนิดนึงนะฮะแต่งสีสัน อันดับแรกเราก็จะมาโขลกกุ้งแห้งพริกขี้หนูแล้วก็กระเทียม กุ้งแห้งไม่ต้องทอดนะครับเดี๋ยวจะนำไปผัดให้หอมโขลกเอาพอแหลกหรือว่าตามชอบนะครับ ได้แล้วเติมเป็นกะปิประมาณ1ช้อนชา โขลกซ้ำให้เข้ากัน เชฟชาติจะให้ความละเอียดประมาณนี้นะฮะหรือว่าตามที่ท่านผู้ชมชอบเลยนะครับนำกระทะมาตั้ง เติมน้ำมันนิดหน่อย แล้วเราก็ลงเป็นกระเทียมกุ้งแห้งพริกขี้หนูที่เราโขลกไว้ลงไปผัดให้หอม ผัดให้กุ้งแห้งกะปิมีกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะฮะ นี่นะครับกลิ่นหอมๆเลย เดี๋ยวเราก็จะมาลงเป็นหมูสับของเรานะฮะลงไป
We don't care. And when the storm is raging all around me,
แล้วเราก็จะผัดหมูสับให้เข้ากันก่อนนะครับให้สุกประมาณ 40-50% สำหรับหมูสับนะฮะ ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนผัดไปก่อนนะครับ ทำทานง่ายมากๆเมนูนี้
smiling till my face is aching, laughing till my heart.
พอได้แล้วเราก็มาลงเป็นบล็อคโคลี่
Look at all the good things we
เติมเป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำซุป 100 ml แล้วก็ผัดซ้ำ อย่าให้บล็อคโคลี่ช้ำจนเกินไปนะครับ
Shine bright, because in time all the good things will be
ได้แล้วปรุงรสชาติด้วยน้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ
In my hand. Look at all the good
ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ
Look at all the good things.
ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ
Aching,
ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาถึง1ช้อนชาตามชอบนะครับสามารถเพิ่มเติมเป็นผงชูรสได้ตามชอบแล้วก็ลงเป็นมะเขือเทศแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงของเราลงไป ผัดซ้ำให้รสชาติมะเขือเทศออกมา และให้บล็อคโคลี่สุกกำลังดีประมาณนี้นะครับอย่าให้บล็อคโคลี่ช้ำจนเกินไปยังให้เหลือความกรอบความเขียวอยู่นี้นะฮะ ลงพริกไทยนิดหน่อย แล้วก็ผัดซ้ำ เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับบล็อคโคลี่ผัดกะปิกุ้งแห้งหมูสับหอมๆเลย จัดลงจานให้สวยงามพร้อมรับประทาน วันนี้ก็จะทานคู่กับต้มยำไก่แซ่บๆเดี๋ยวจะหาน้ำพริกมาเพิ่มสักหนึ่งเมนูเท่านี้ก็โอเคนะครับ ทานข้าวเย็นด้วยกันนะครับทุกท่านสวัสดีครับ